เคยมีคนไปถามพี่มาครับว่าวันนี้ไอ้สิ่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จเนี่ยมันเกิดมาจากการที่คุณได้ค้นพบสิ่งที่คุณชอบเร็วใช่ไหมคำตอบที่มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กตอบกลับมาครับนั้นน่าสนใจมากเขาบอกว่านั่นคือสิ่งที่ทุกคนเข้าใจในตัวของเขาผิดอย่างสิ้นเชิง เราคงเคยได้ยินกันใช่ไหมครับว่าถ้าชีวิตนี้เราหางานที่เราชอบได้ หรือว่าเราหาสิ่งที่เราชอบเจอเนี่ยชีวิตเราจะสบายไปตลอดชีวิต แต่วันนี้ครับก็เริ่มมีหลาย ๆ คนเนี่ยออกมาบอกว่าเฮ้ยไอ้ความเชื่อนี้มันเป็นความจริงจริงๆเหรอผมอยากเป็นข้อคิดให้ทุกคนที่กำลังตั้งคำถามนี้ครับว่าทำไมเราเจอสิ่งที่ชอบแล้ว แต่เราทำยังไงเราก็ไม่สำเร็จสักทีบางครั้งมันไม่ใช่แค่การเจอสิ่งที่ชอบอะครับแต่มันคือการทนทำสิ่งที่ไม่ชอบด้วย ในโลกของความเป็นจริงแล้วอะถ้าเราจะทำสิ่งที่เราชอบนั้นให้มันดีหรือว่าให้มันเป็นอาชีพได้หรือให้มันสำเร็จได้มันก็จะมีอีกครึ่งหนึ่งให้เราทำซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบเสมออาร์โน ชวาร์เซเนเกอร์นะครับที่เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยเขาเป็นแชมป์โลกเพาะกายใช่ไหมฮะเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาชอบมากเลยเขาชอบการเพาะกายเขาชอบการเล่นเวทชอบการเข้ายิมชอบการยกลูกเหล็กหนักๆแต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่ชอบก็คือไม่ชอบการคุมอาหารเขาเป็นนักกินอ่ะเขาเป็น enjoy eating อ่ะแต่เขาไม่ชอบเลยในเรื่องของการคุมอาหารหรืออย่างลีโอนาร์โด ดิคาปิโอครับลีโอนาร์โดเนี่ยเขาก็บอกว่าสิ่งที่เขาชอบมากที่สุดในชีวิตนี้เขาพบตั้งแต่เด็กแล้วว่าเขาชอบการเป็นนักแสดงนั่นคือสิ่งที่อยู่ใน DNA เขาแต่สิ่งที่เขาไม่ชอบเกี่ยวกับการแสดงก็คือเขาไม่ชอบการที่เขาจะต้องมาท่องบทหรือว่าจำบทอะไรยาวๆนั่นคือสิ่งที่เขาไม่ชอบหรืออย่างผมเองที่คุณรู้จักครับแน่นอนผมมี2ธุรกิจธุรกิจแรกนั่นก็คือบริษัท production ใช่ไหมฮะสิ่งที่ผมชอบคือผมชอบคิดคอนเทนต์ผมชอบงานกำกับงานให้ลูกค้าแต่สิ่งที่ผมไม่ชอบก็คือผมไม่ชอบการที่ต้องออกไปคุยงานกับลูกค้าหรือออกไปดีลงานกับลูกค้าหรืออีกธุรกิจหนึ่งครับผมขายอุปกรณ์ซ้อมกอล์ฟแน่นอนกีฬากอล์ฟคือกีฬาที่ผมชอบใช่ไหมฮะผมเป็นโปรกอล์ฟผมชอบอยู่เกี่ยวกับเทคโนโลยีในกีฬากอล์ฟแต่อีกสิ่งหนึ่งครับในแง่ของการทำธุรกิจเนี่ยผมขายอุปกรณ์ซ้อมกอล์ฟแต่สิ่งที่ผมไม่ชอบและสิ่งที่ผมต้องเจอก็คือเรื่องของการทำการตลาดทุกคนเห็นอะไรไหมฮะว่าไอ้ทุกสิ่งที่เราชอบอ่ะมันก็จะมีสิ่งที่เราไม่ชอบซ่อนอยู่ในนั้นเสมอและไอ้การที่เราพยายามฝึกฝนทำในสิ่งที่เราไม่ชอบไปด้วยเนี่ยมันจะสามารถทำให้เราอยู่กับสิ่งที่เราอยากทำได้แน่นอนครับอย่างอาโนไม่ชอบเรื่องของการคุมอาหารแต่เขารู้แล้วว่าเรื่องของการคุมอาหารคือสิ่งที่จะทำให้เขาไปถึงเป้าหมายที่เขาต้องการนั่นคือการเป็นแชมป์โลกเพาะกายสุดท้ายอาโนเลือกที่จะทำแบบนั้นซ้ำๆจนเขามีร่างกายที่สวยงามที่สุดและเป็นแชมป์โลกเพาะกายถึง7สมัยหรืออย่างลีโอนาร์โด ดิคาปิโอครับแน่นอนเขาไม่ชอบเรื่องของการที่จะต้องมาท่องจำสคริปต์ใช่ไหมฮะแต่เป้าหมายของเขาคือการเป็นนักแสดงฮอลลีวูดเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่เอาชนะสิ่งที่เขาไม่ชอบเขาก็ไม่มีทางมายืนถึงจุดนี้ได้หรืออย่างผมครับทำเรื่องของอุปกรณ์ซ้อมกอล์ฟแน่นอนว่าถ้าผมไม่ไปเรียนเรื่องของการตลาดเพิ่มเติมหรือผมไม่ได้ไปเรียนเรื่องของการขายเพิ่มเติมผมก็ไม่สามารถส่งอุปกรณ์ซ้อมกอล์ฟผมออกไปต่างประเทศได้เพราะฉะนั้นแน่นอนผมได้อยู่กับสิ่งที่ชอบก็จริงเกี่ยวกับกีฬากอล์ฟแต่ผมก็ต้องไปเรียนรู้ในสิ่งที่ผมไม่ชอบด้วยเช่นกันหรืออย่างบริษัท production ของผมนะครับสิ่งที่ผมไม่ชอบคือผมไม่ชอบไปคุยกับลูกค้าหรือว่าไม่ชอบไป pitch งานกับลูกค้าแต่แน่นอนถ้าผมไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้อะบริษัทผมก็จะไม่มีงานนึกออกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องทำคือผมต้องพยายามเข้าใจลูกค้าให้มากขึ้นผมจึงไปเรียนรู้เรื่องวิธีคิดการทำ marketing ในฝั่งของลูกค้าให้มากขึ้นเพื่อที่ผมจะได้เข้าใจเขาและสามารถคุยกับเขาเพื่อให้เราสามารถสร้างผลงานที่ดีที่สุดออกมาได้ ผมอยากแชร์เรื่องหนึ่งครับก็คือเรื่องของมาร์คซักเคอร์เบิร์กเคยมีคนไปถามพี่มาครับว่าวันนี้ไอ้สิ่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จเนี่ยมันเกิดมาจากการที่คุณได้ค้นพบสิ่งที่คุณชอบเร็วใช่ไหมนั่นคือคุณเจอเรื่องของการเขียนโปรแกรม แล้วคุณได้ค้นพบสิ่งนั้นว่าอันนี้คือสิ่งที่คุณชอบ นั่นคือแก่นที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้ใช่ไหมนะครับคำตอบที่มาร์คซักเคอร์เบิร์กตอบกลับมาครับนั้นน่าสนใจมากเขาบอกว่านั่นคือสิ่งที่ทุกคนเข้าใจในตัวของเขาผิดอย่างสิ้นเชิงเขาบอกว่าอีกครึ่งหนึ่งของความสำเร็จของเขาอะที่ผู้คนไม่รู้ก็คือเขากล้าทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบ ถ้าทุกคนได้ไปอ่านประวัติมาร์คซักเคอร์เบิร์กทุกคนจะรู้ดีครับว่ามาร์คซักเคอร์เบิร์กเนี่ยเป็น introvert หรือว่าเป็นคนที่ชอบเก็บตัวชอบอยู่คนเดียวไม่ชอบออกไปพบปะผู้คน แต่มาร์คซักเคอร์เบิร์กบอกว่าสุดท้ายแล้วไอ้สิ่งเหล่านั้นแหละ เมื่อเขาพยายามทำในสิ่งที่ไม่ชอบ นั่นก็คือการพยายามออกไปพบปะลูกค้า การพยายามออกไปพบปะผู้คน การทนทำในสิ่งที่ไม่ชอบเหล่านั้นน่ะคือสิ่งที่ทำให้มาร์คซักเคอร์เบิร์กมีวันนี้ นั่นก็เพราะว่า Facebook เป็นแพลตฟอร์มของการปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้คนด้วยกัน เพราะฉะนั้นครับเขาจะไม่มีทางรู้เลยว่าไอ้การปฏิสัมพันธ์กับผู้คนมันมีแง่มุมไหนบ้าง แต่ด้วยความที่เขากล้าออกไปพบผู้คนให้มากขึ้นเนี่ยเขาถึงรู้ว่าแก่นของการพบผู้คนคืออะไร และสิ่งเหล่านั้นนะครับคือสิ่งที่เขาเอากลับมาพัฒนาแพลตฟอร์ม การปฏิสัมพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง Facebook ขึ้นมา เพราะฉะนั้นผมอยากเป็นข้อคิดให้ทุกคนที่กำลังตั้งคำถามนี้ครับว่าทำไมเราเจอสิ่งที่ชอบแล้ว แต่เราทำยังไงเราก็ไม่สำเร็จสักที เพราะบางครั้งเราอาจจะยังไม่ได้ทนทำในสิ่งที่เราไม่ชอบให้มากพอ หาสิ่งที่ชอบให้เจอ อยู่กับสิ่งที่เบื่อให้เป็น และเมื่อคุณอยู่กับสิ่งที่เบื่อได้เก่ง คุณจะประสบความสำเร็จได้เร็ว